สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวีระพลการช่างออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับวันนี้จะมา ไขข้อกล่าวหา ว่า ทำไมพี่วีระพล ล้างเครื่องแบบไหนทำไมเครื่องสะอาดจัง นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้นะครับอันนี้คือเครื่องหนึ่งอันนี้คือของอีกคันหนึ่งนะครับแต่อันนี้ของอีกคันหนึ่งแต่ไอตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนทิ้งนะครับเพราะว่า น็อตน้ำมันเครื่องมันไม่ใช่น็อตเดิมโรงงานลูกค้าอยากได้ใหม่นะครับแล้วก็เบ้านี่มันไม่ค่อยดี นะครับนี่อันนี้คือตัวนี้จะทิ้ง อันนี้คือของอีกคันหนึ่งเดี๋ยวล้างให้ดูนะครับ อันนี้อันนี้คือผมล้างเสร็จแล้วนะ นี่ผม ผมเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ วิธีการทำของผมผมทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ นี่แปรงสีฟัน อันนี้คือแฟบ เป็นดาวนี่นะครับ สูตร ซัก ซักผ้าน้ำมันนะครับซักเครื่องแล้วก็ซักผ้าน้ำมันเป็นดาวนี่นะครับ ผมจะเอาแปรงสีฟันอย่างนี้ แล้วก็มาลง ลงชิ้นงานดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ดูนะว่ามันจะสะอาดไหม เนี่ยผมก็จะค่อยๆเอาเอาน้ำมาชโลมไว้น้ำแฟบที่ผม เนี่ย ตีไว้ให้เป็นฟองแล้วก็มีฟองน้ำสักอันหนึ่งเพื่อที่จะมันเป็นฟองนะครับเนี่ยแล้วเราก็ใช้แปรงสีฟัน ทาถูถูแปรง เนี่ยทำความสะอาดชิ้นงานเป็นลักษณะนี้ ไม่ได้ใช้น้ำยานะครับไม่มีน้ำยาล้างเครื่องนะครับ ส่วนที่ผมจะใช้ก็มีเบนซินนั่นแหละ เอาไว้ล้างหลังหลังเสร็จงานจากตรงนี้ นะครับอันนี้คือผมเนี่ย ผมก็จะทำไปอย่างเงี้ยสักพักหนึ่ง นะครับ บางคนก็หาว่าผมกวนนะครับผมบอกว่า เขาถามผมผมบอกว่าผมใช้ใจล้างนะผมว่าอย่างนี้เออผมก็ว่าผมกวน ผมก็คิดว่าผมล้างให้ ล้างให้มันเหมือนรถเราอะ รถลูกค้านะครับคิดซะว่าเป็นรถเราเนี่ย ผมก็จะถูไว้อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งถูไปอย่างเงี้ย เนี่ย ถูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เนี่ย ถูไปสักพักหนึ่งนะครับจากคราบดำๆ ที่คุณได้เห็นเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ทิ้งไว้นะครับ นี่ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้ เห็นไหมแฟบมันเริ่มกัดออกจะเป็นสีขาวแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะเขย่า เขย่าอย่างนี้แล้วก็ ไปบีบราดไว้ ไปบีบราด แล้วฟองของ ของของ ของแฟบหรือว่าผงซักฟอกอ่ะ มันจะไปกัดเห็นไหม มันจะเริ่มกัดออกเป็นด่างดำแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูอันที่ผมล้างเสร็จแล้ว อันอันที่ผมล้าง นะครับแท้งตัวนี้ผมจะไม่ล้างให้มันสะอาดเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้ว นะครับนี่ตัวนี้ที่ผมจะต้องใช้ อันนี้คือล้างแบบ นี่นะครับล้างไว้แบบนี้ ทีนี้ผมจะเอาไปล้างน้ำ นี่เดี๋ยวหาว่าผมโน่นนี่นั่นนี่ กะละมังน้ำ นี่ครับ มันก็จะสะอาดประมาณนึงนะครับก็ดีกว่าไปซื้อน้ำยาขวดละแพงๆมาล้าง นะครับประมาณนี้นะครับ ใช้ผงซักฟอกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ถูซ้ำอีกสักหน่อยนึงแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้เบนซิน ถูๆล้างๆแล้วก็ เนี่ยมันก็จะเดี๋ยวผมก็จะซ้ำอีกสักนิดนึงนะครับก็ถูๆล้างๆไปอีก สักพักหนึ่งก็สะอาดแล้วนะครับนี่อันนี้นะ ผมจะทำประมาณนี้เลย สูตรการล้างเครื่องของผม เห็นไหมผมก็จะถู เนี่ย จากมันดำๆมันก็จะเริ่มสะอาดให้เห็นแล้ว เนี่ยจากเมื่อกี้ตรงนี้มันดูไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปจุ่มน้ำให้ เอาไปจุ่มลงในกระมังน้ำหรือว่าเอาไปล้างน้ำดู มันก็จะสะอาดได้พอสมควรอยู่ นะครับก็ยังดีกว่าเราไปจ้างเขายิงทรายล้างให้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการประกอบเครื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมเครื่องมันก็จะสูงขึ้น นะครับนี่แหละเหตุผลที่ผมบอกว่างานผ่าเครื่อง เร่งรีบผมไม่รับนะครับเพราะว่าผมต้องมานั่งล้างให้สะอาด แบบเนี้ย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละ เคล็ดลับในการล้างเครื่องของผม อุปกรณ์ของผมก็จะมี มีกระป๋องใส่ แฟบ แล้วก็มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีกระมังน้ำอันนี้ก็เป็น กระแป๋งน้ำแฟบ แค่นั้นเอง นะครับ ง่ายๆนะครับก็ลองทำตามดูได้นะ ถ้ารถที่อยู่ต่างจังหวัดไอ้เครื่องตัวเนี้ย เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันจะดำอย่างนี้ เมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งมันจะดำอย่างนี้นะครับ ฝาเนี่ยมาจากศรีสะเกษ นะครับส่วนอ่างตัวนี้น้ำมันเครื่องแห้งมาเหมือนกันแต่ก็จะล้างออกได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับ ไม่มีไม่ใช่เคล็ดลับหรอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการล้างเครื่องของผมนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์ให้ ทุกคนไม่น้อยก็มากนะครับ หวังว่า จะเป็นองค์ความรู้ให้ เอฟ ซี ผมทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่เห็นไหมเนี่ย ผมก็จะถูแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มออกแล้ว เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยผมถูไปสักพักนึงเนี่ยเนี่ยถูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช้แฟบนะ เนี่ย ถูถู ไม่รู้ว่าน้ำเปล่ามันจะออกหรือเปล่าออกอยู่ นะครับเครื่องฝาเนี่ยนี่ถ้าน้ำเปล่ามันจะไม่ออกเห็นไหม เนี่ย น้ำเปล่าคราบมันจะออกช้านะครับแต่ถ้าเราใช้แฟบ ถู เนี่ยเห็นไหม แฟบนี่ก็จะกัดออก นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วก็เอาน้ำราดเห็นไหม นี่ มุมนี้ใช้แฟบมุมนี้ใช้แฟบมุมนี้ใช้น้ำเปล่า นี่เห็นไหมมันก็จะออกช้าหน่อย นะครับน่าจะเป็นองค์ความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากนะครับ สำหรับการล้างเครื่องของผมคลิปนี้ก็ สั้นๆไม่ยาวมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม